เกมเกมมาได้เหรอนี้มาทำอะไรมาทำอะไร
เก็บขยะครับ
ขยะอะไรฮะ
แผ่นดิน
นี่จะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะแยกหน้าเนี่ย
เกมเกมมาได้เหรอนี้มาทำอะไรมาทำอะไร
เก็บขยะครับ
ขยะอะไรฮะ
แผ่นดิน
นี่จะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะแยกหน้าเนี่ย ดินดินดิน
เกมเกมมาได้เหรอนี้มาทำอะไรมาทำอะไร
เก็บขยะครับ
ขยะอะไรฮะ
แผ่นดิน
นี่จะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะแยกหน้าเนี่ย
เกมเกมมาได้เหรอนี้ เกมเกมมาได้เหรอนี้มาทำอะไรมาทำอะไร
เก็บขยะครับ
ขยะอะไรฮะ
แผ่นดิน
เกมเกมมาได้เหรอนี้มาทำอะไรมาทำอะไร
เก็บขยะครับ
ขยะอะไรฮะ
แผ่นดิน
นี่จะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะแยกหน้าเนี่ย
เกมเกมมาได้เหรอนี้มาทำอะไรเกมเกมมาได้เหรอนี้มาทำอะไรเกมเกม
เกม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 
お前はもう死んでいる。
เกมเกม มาทำอะไรมาทำอะไร เกมเกม